สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวตัวนี้นะ เรียก WAFER SILENT CHECK VALVE ทำไมถึงเรียก SILENT CHECK VALVE ก็เพราะว่ามันเงียบ และเหตุผลที่ทำให้มันเงียบเพราะอะไร เพราะว่ามันปิดเร็ว distance ระหว่าง seat กับ disc อ่ะมันสั้นมากทำให้มันปิดเร็ว แล้วหัวใจอีกอย่างหนึ่งมันมีซ่อนสปริงอยู่ที่หลังลิ้น สปริงเนี่ยจะตัวทำให้ลิ้นปิดก่อนที่ back pressure จะกลับมาตีลิ้นวาล์วทำให้เสียงมันเงียบขึ้น นี้เหตุที่จะให้เงียบมากกันนี้เนี่ยก็โดยการใส่ soft seat เช่น seat ยางหรือ seat เทฟลอนก็จะให้เงียบกว่านี้ได้ แต่ข้อเสียของ soft seat ก็คือทนอุณหภูมิไม่สูง metal seat นี่ทนได้ถึง สามร้อย สี่ร้อย องศาเลย เนี่ยลักษณะลิ้นของมัน ลิ้นมันจะเหมือนฝาหม้อใช้เปิดใช้ปิด ข้อเสียของลิ้นแบบนี้ pressure drop สูง สูงมากครึ่งหนึ่งของไอ้ full port ของ Flange Swing Check Valve ที่ลิ้นยกสูงอะฮะ pressure drop ครึ่งครึ่งเลยนะ แพ้ครึ่งครึ่งเลย ค่า ซี วี ต่างกันหนึ่งเท่าตัวนะครับ ตัวนี้จะมี drawing ให้ก่อนจะผลิตนะครับ แต่ขอ drawing มาได้โทรมาที่ข้างล่างนี้นะฮะ ขอ drawing ได้ การทำ drawing เสร็จปุ๊บเราต้องมาทำ pattern พอได้ pattern เสร็จแล้วเราก็ต้องไปลงหล่อโลหะ หล่อให้ได้ชิ้นงานขึ้นมา ก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้ ตัวนี้เราจะมาใส่ Metal Seat Stellite Metal Seat Stellite เนี่ยเป็นสแตนเลสชนิดหนึ่งมันมีความแข็งสูงมาก แข็งกับสแตนเลสทั่วไป เหมาะสำหรับทำ seat valve แล้วก็ทนความร้อนสูง ส่วนพวกงาน chemical เราก็ใช้พวก stainless steel พวก สามหนึ่งหก สามศูนย์สี่ เอามาทำพวก chemical silent check valve แต่บางคนก็ไปใช้งาน steam ก็ใช้ได้ Silent Check Valve เนี่ยถามว่ามันแตกต่างกับ Disc Check ยังไง มันคล้ายๆกันมาก มันต่างกันตรงที่ว่า Silent Check Valve มีเพลา มีแท่งเพลาอยู่กลางๆ ส่วน Disc Check Valve ไม่มีแท่งเพลาอยู่กลางๆ ลิ้นมันจะสั่นๆ เวลาเปิดปิดนะ ส่วนมากราคามันถูก แล้วก็เหตุผลที่ราคามันถูกเพราะมันไม่มีเพลา แล้วก็เป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่ทำไม่ได้ ใหญ่สุดก็หกนิ้วก็แย่แล้วฮะ คุณภาพก็ตกแล้ว ก็ใช้กันอยู่ที่ประมาณไซส์เล็กๆครับ แล้วราคาถูกมาก Disc Check Valve นาชิ วัสดุทำด้วย stainless steel AISI สามศูนย์สี่ seat ทำด้วย stainless steel AISI สามศูนย์สี่ สปริงทำด้วย Material AISI สามหนึ่งหก Wafer Connection Class พี เอ็น สิบ สิบหก และ สี่สิบ
Silent Check
ตัวนี้จะทำแรงดันสูงนะฮะ สูงถึง หนึ่งร้อย บาร์ได้เลย ตัวนี้ใช้วัสดุพิเศษนิดนึง เป็นวัสดุดูเพล็กซ์ สองสองศูนย์ห้า ใช้กับงานแยกน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด ตัวนี้ผลิตถึง หนึ่งร้อย บาร์ แล้วก็ทนน้ำทะเลได้ การกัดกร่อนได้ สนใจก็โทร โทรติดต่อที่ข้างล่างได้เลย ขอบคุณครับ